ขอบคุณนะฮะ Stroke Fighter เนี่ย นำกิจกรรม ที่เกี่ยวเนื่องกับคปท.แล้วก็ บางส่วนก็เกี่ยวกับผมโดยตรงไปลงด้วยขอบพระคุณมากนะฮะอันนี้เป็นภาพอันบนนี่เมื่อคืนเมื่อคืนไปขึ้นเวทีเหนื่อยเนี่ยไปเนี่ยนะมาลอกมาแลกเหมือน tourist ญี่ปุ่นเลยนะฮะแต่ว่าคุณ Stroke Fighter เนี่ยนำส่วนหนึ่งที่ผมพูดว่าก็คือว่า สุดท้ายมันก็แอบยัดกฎหมายคาสิโนเข้าไปในวาระ ตอนแรกก็คือจะยัดเมื่อวานเลยจำได้ไหมอนุสรณ์น่ะเอี่ยมสะอาดอ่ะ ด่วนเร่งด่วนเร่งด่วนบ้านเมืองมีเรื่องเร่งด่วนตั้งเยอะไม่ทำจะมาเร่งด่วนอันนี้นายมันสั่งไง ตกลงทำเป็นขวยเขินอ่ะเดี๋ยวภายในวันที่เก้าเนี่ย มันเหมือนเดจาวูปีห้าหกเออที่บอกแล้วไง ยังไงยังงั้นจริงๆอ่าถ้าใครสนใจแสดงความเห็นเข้าไปที่ Stroke Fighter Be Smiling นะครับเออเดจาวูก็คือว่าที่ผมเล่าแล้วมันเหมือนกับว่าเออจำได้ไหม ประชาธิปัตย์ก็โดน ตำรวจสภาอุ้มออกเพราะว่าไปคัดค้านนิรโทษกรรมแล้วมันอุ้มออกอุ้มออกอุ้มออกแล้วก็ลักหลับกันตีสามครึ่งยกมือเสร็จตีสี่ นะก็เกิดเป็น มวลมหาประชาชนซึ่งอันเนี้ยผมก็ไปพูดต่อว่าเนี่ยมันหนังม้วนเดียวกันไหมมันเหมือนหนังซ้ำใช่สิมันซ้ำเพราะว่าไอ้คนเขียนบทพ่วงกับมันคือไอ้สทรตัวเดิม ผมเลยบอกว่า มันก็ต้องจบแบบเดิมแหละเออคุณคิดว่ายังไง จะจบแบบเดิมมาหนังม้วนนี้